ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมชม ในส่วนของเทคโนโลยีทำให้ชีวิตง่ายขึ้นครับ cyberteacher ครับ ท่านสามารถติดตามช่องของเราได้ทางการกดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ กับพวกเราครับ คลิกเพื่อติดตามได้ครับ หรือท่านสามารถเปลี่ยนมุมมองการดูเป็นแบบจอใหญ่ไฟกระพริบได้ครับ คลิกนะครับที่รูปหัวใจเพื่อดูรูปแบบจอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ครับ ท่านจะได้ดูได้ง่ายขึ้นและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือท่านสามารถไปติดตามที่แฟนเพจของเราได้ครับ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจากเราเช่นกันครับ เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และพูดคุยกันด้วยครับ คลิกที่ Facebook ครับ แล้วก็คลิกที่ติดตามแฟนเพจครับ ตรงนี้ถูกใจนะครับ คลิกที่ถูกใจครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะไม่พลาดการติดต่อแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ เราจะพัฒนาและก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาในทุกๆวันนะครับ เพื่อให้ท่านได้รับสิ่งดีๆ และก็ถือว่าท่านได้ทำบุญไปในตัวด้วยนะครับ เพราะเราจะได้มีการทำบุญในนามของช่องของเราด้วยครับ เมื่อยอดวิวของเราเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีความคาดหวังไว้ว่ายอดวิวนะครับ แล้วก็จำนวนผู้ติดตามนะครับ จะมากขึ้นเรื่อยๆครับ เหมือนกับทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจเราครับ ขอบคุณครับครับ สวัสดีครับ สำหรับเนื้อหานี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้นะครับ ขั้นตอนการพิมพ์งานแบบเร็วมากๆเลยนะครับ เพราะเราจะใช้การพิมพ์โดยใช้เสียงครับ ทำได้จริงเหรอ พิมพ์งานโดยใช้เสียง มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ยังเว็บไซต์ Google นะครับ เข้าไป Google ก่อนนะครับ ก็จะได้หน้าจอของ Google ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ ให้เราคลิกลงชื่อเข้าใช้ครับ ลงชื่อเข้าใช้ระบบนะครับ คลิกลงชื่อเข้าใช้ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ชื่ออีเมลของเรานะครับ คลิกที่ปุ่มถัดไปครับ ใส่ชื่อเมลก่อนนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มถัดไปครับ กรอกรหัสผ่านครับ คลิกที่ปุ่มถัดไปครับ เพื่อทำการเข้าสู่ระบบ มาเรียบร้อยแล้วครับ เราสังเกตยังไงว่าเราเข้าสู่ระบบก็ดูรูปด้านนี้ได้เลยครับ ก็จะเห็นรูปตัวเองนะครับ จากนั้นครับคลิกที่บริเวณตรงนี้ครับ คลิกเลือก ในส่วนของ เอกสารครับ เอกสารนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะเปิดขึ้นมา ในตัวนี้นะครับผมจะเลือกเอกสารเป็นแบบเอกสารใหม่เลยนะครับ เป็นว่างเปล่าขึ้นมาเลยนะครับ คลิก ที่เอกสารเปล่านะครับ เห็นตามตัวอย่างแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาของ Microsoft Word ขึ้นมานะเราสามารถพิมพ์เอกสารได้ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา คลิกที่เมนูเครื่องมือนะครับ เราเลือกที่ในส่วนของคำว่าพิมพ์ด้วยเสียงครับ พิมพ์ด้วยเสียงนะครับ หลังจากคลิกที่พิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ก็จะได้รูปไมโครโฟนขึ้นมา ลักษณะดังตัวอย่างแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะยังไม่สามารถพิมพ์ได้ด้วยเสียงนะครับ ต้องคลิกที่รูปไมโครโฟนก่อนนะครับ มาลองทดสอบกันเลยนะครับ ครับ ทดสอบการทำงานการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ใน คอมพิวเตอร์ครับว่าสามารถพิมพ์ได้จริงหรือไม่นะครับ มาดูกันเลยครับ เห็นไหมครับ ผลที่ได้ออกมาครับ ทดสอบการทำงานการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ในคอมพิวเตอร์ครับว่าสามารถพิมพ์ได้จริงหรือไม่นะครับ มาดูกันเลยครับ เห็นไหมครับ สามารถพิมพ์ได้ด้วยเสียงจริงๆครับ ผมว่าเนื้อหานี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่จะนำไปปรับใช้งานต่างๆ ถ้าถามว่าเราสามารถคัดลอกไปใส่ในโปรแกรม Microsoft Word เราธรรมดาได้ไหมก็ได้เลยนะครับ หรือเราจะบันทึกงานจากตรงนี้ไปใช้งานเลยก็ได้นะครับ ที่เป็น Microsoft Word นะครับ จริงๆตรงนี้ก็บันทึกอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะแชร์หรือจะเผยแพร่ให้คนอื่นก็ได้นะครับ ทำงานเหมือน Microsoft Word นะครับ ก็เรียกว่า Google Doc นะครับ ยังไงก็ถ้าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝาก ก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ สร้างนะครับ แล้วก็ ถ้าหากท่านไม่อยากพลาดข้อมูลใหม่ๆของเรานะครับ ก็สามารถกด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามช่องของเราได้เลยครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับ